ฝนจะเทลงมาแล้ว สมที่เพิ่นว่าฮอดวันที่ 19 อีหลี
บ้า วันที่ 17
กะฝนยังบ่เบิดเด้ จนฮอดวันที่ 19 ซุมที่เกี่ยวข้าวกะเกี่ยว ซุมใดบ่เชื่อพยากรณ์อากาศกะได้ฮื้อข้าวเด้อจ้า เบิ่งแหน่ มันสิมาอีหลีเด้นี่ มืดอื้อคือมาอยู่ อ้าว อ้าว มาอีหลีใช่ไหม จวก จวก ตกเลย ตกเลย ตกแรงๆ ตกอีหลีเด้พี่น้อง ตกได้แต่อย่าลมนะ <laughs> โอ้ มาแล้ว ลงอีหลีเด้ทุกคน โอ้ จวกจวก <laughs> ตกได้แต่อย่าลมนะ เพราะว่าข้อยย้านข้าวข้อยล่ม <laughs> เร่งเป็นเร่งบาดนี้ ซุมผู้ฮื้อข้าว รถปั่นข้าว เบิดแล้ว เฮ้ย เธอ เธอ แฮงอีหลี บ่ได้เล่นๆ ต้นกล้วยข่อยพู้น โอ้ โอ้ย ฮะ โอ้ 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 ลมมันแฮง โอ้ โอ้
โอ้ย ผมเกือบไปลมมาเมื่อกี้นี่นะ
แน่ มันเบิดแล้ว
โอ้ย
พู้น ต้นมะโกยข่อยพู้น ต้นมะโกยข่อยมันจะไปอีหลีได้นั่นนะ อุ้ย อุ้ย เธอ อุ้ย มา คืออะไรอะ อย่า อย่าแรงขนาดนี้ โอ้ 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 อย่า อย่า ข้าวข่อย ข้าวข่อย ป้า ป้า อย่า พอแล้ว กอดไว้ <laughs>
โอ้ย โลก
จะเสียจักนาที ปาด นาทีเดียว ป๊าด ทุกคน แล้ว
ไปแล้ว กล้องโลกไปแล้ว
โอ้ แน่ ข้าวข้อยน่ะล้มลงแล้วนะ เบิ่งแน่ผู้ ข้างคอกเป็ดน่ะลงเบิดเลยนะ ผู้
หน้าบ้านแล้ว
อย่ามัน ป๊าด
โอ้ ถ้าจะจุ่มเลยนาทีเดียวนี่
พี่น้อง จะมาลมแฮงแท้ โอ้ ป๊าด โอ้ย นั่นต้นมะกล้วยข่อย เจ้าเบิ่งนี่ ต้นมะกล้วยข่อยนั่นนะ โอ้ย ต้นมะกล้วยใหญ่ข่อย เบิด ข้าวข่อย เบิด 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 ขนาดนี้นะ
โอ้ มาบ้านี่นะ โอ้ย มันคือกลับกล้องบ่ได้เธอ
หัวมันจะแล้ว
ตอนถ่ายมันกลับบ่ได้
ฟ้า ทั้งฝนทั้งลมมา บ่แน่ข้าวข่อยมันสิลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตาย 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 แบบนี้ตาย โอ้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้
ก่อน เป็นหมู่ทุ่มดินแล้วเนาะ
ยอด เอ้า โอ้ย เฮ้ย ติบข้าว ติบข้าว กระเป๋านั้นมันเปียกเบิดแล้วนะ พี่น้อง โอ้ย เบิดแล้ว โอ้โห ฝนมันซานะ ป๊าด ฝนเหรอเนี่ย เลิกโพดโพดโพด โอ้โห ข้าวข่อย เป็นไง ทุกอย่างปลิวว่อน โอ้โห พอแล้ว อย่าล้มกะอย่าเด้อ <laughs> ข้อยบอกแล้ว ข้อยว่าตกได้แต่อย่าล้ม เบิ่งกล่องโฟมข้อยไปเบิดพี่น้อง โอ้ อย่าที่ ให้ฝนหยุดซะก่อนจั่งสิออกไปเก็บ มาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ มื้อนี้ข้าวนะแฮงกะลงตื่มบาดนี้ ปี๊ด แม่มาเอานี่ออกไปโต้งนะมี่ เธอ
ไปโต้งน้ำไว้ใสบัดนี้นะ ทั้งฝนทั้งลมมาบาดเดียวทุกคนเอ้ย เอาหยังกะบ่ทัน <laughs> กล่องโฟมกะปู ปิวไปทั่วทีปทั่วแดนไปเบิดเลย โต้งไว้ในหั้นแล้ว ปี๊บ ข้าวหาลงจนเบิดเลย โอ้ ข้าวอันมันบ่ทันนั้นซะ มันลุก บ่ทันแก่แฮงซะ มันลงเบิดล่ะ ไปเก็บแต่แม่กล่องโฟมไปทั่วทีปเบิดแหละ เอาสังกะสีนะมาโต้งเลย เนี่ย เบิดบาด มาบาด มาไวไปไว เบิดบาดนั่น ข้าวบ่ทันแก่คักกาลงจนเบิดล่ะ เป็นจั่งใดเจ้า <laughs> ฝนเฮ็ดเส้นบาดเดียว ไปแล้วเด้น่ะ เบิดแล้วเด้ นั่น สิเก่งส่ำใดนั่น มาไวไปไว กล่องโฟมนั้นปิวไปอยู่ทางหน้าจนเบิดเลยกล่องโฟมหมด เก็บเจ้าบาดนี่ มันลงไปบ้านนาวาเบิดแล้ว <laughs> อู้ย ข้าวหั่นนะเป็นแล้วมันลงปูคักอีหลี เก็บไป เก็บไปกล่องโฟมนี่ แนวบ่ได้เต็งไว้เนาะ ลมมามันก็ปิวไปเบิด <laughs> ข้าวมันมาบาดเดียวเนี่ย ข้าวเพิ่นน่ะปูเบิดแหละ น้ำก็พัดมี ปลามันซ้ำละกินเลยบาดนี้ พอดีเป็นเมาได้ข้าวส่ำนี้เกี่ยวหรือเปล่า
กระสอบใส่ข้าว
มาได้เวลาพอดี
พอหอมปากหอมคอ มาบาดหนึ่งบาดเดียว
กกกล้วยกับกกมะฮุ่งกันจนว่าจักไปเบิด โอ้ ลุงลงกินน้ำ
อยากสิฮ้องไห้
สมว่ามันฮอดวันที่ 18 19 เลยเนาะ
ข้าวตะวันเกี่ยว
ป๊า ลงหลายบ่อนเลยได้ข้าวบาดนี้นะ ลงจนว่าหมดคูบ้องเลยบาดนี้นะ เจ้ามาสิว่าได้เกี่ยวข้าวคักพัดนอนท่าเบิดล่ะ ถ้าสิเกี่ยวพัดยังเขียวอยู่เบิ่งดีกว่า จังไหนก็วันที่ 20 ปลายพู้นแหละ
โอ้ย มีคนก็เกี่ยวอยู่แล้ว มันลมกว่านี้แฮง
สิ้นเดือน สิ้นเดือนยังเกี่ยว เกี่ยวข้าวหน้านั้นแล้วยังเกี่ยว
มันก็บอกว่าชาวบ้านน้องข่อยก็เป็นคือ โอ้ย ฟ้าหลังฝนพี่น้องเอ้ย โพดโพ หมากโมหมากแตง ไปหาเบิ่ง บ่ ทางหลังน่ะก็ลงเบิด เบิ่ง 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 สิให้เบิ่งนะพี่น้อง
มันลงที่ใด
นี่
แต่ว่า
พอดนี่ พอดนั่น
ท่านนี้มันพอเกี่ยวแล้ว แต่ว่าทางลง
ผู้ ทางผู้ก็ลง กะลง
มันยังยึงๆ ไว้อยู่
มันบ่ได้นอนขนาดนั้น มันยึงๆ อยู่นี่ น่ากะลงนั่นในหม่องป่ากล้วยนะ
เป็นอะไรสู
แค้นแล้วทางนั้น เรียบร้อย เห็นบ่พี่น้อง เป็นหม่งเป็นหม่งอยู่ มันลงนั่น อ่ะ จังได้กับที่ 19 วันที่ 20 นี่แหละ
บ้ามันแก่ก่อน
เอาหยังแก่เฮ้ย มื้อนี้ก็ 17 แล้ว อีก 2-3 มื้อเท่านั้นล่ะ แก่ส่ำใด
กูหว่านข้าวกับหัวอาหารไว้ให้มันมีกินกับกู
เธอจะไปตัดตรงไหน มาเบิ่งกล้วยพี่น้อง มันพอตัดแล้ว ก็เลยว่าสิตัดกล้วย
ของข้อยถ้าจังตัด โอ้ มันแตะเกินเลยนะ กล้วยจ้ะกล้วย ใครอยากได้กล้วยสั่ง โอ้ มันเหลืองแล้วเธอ
เอาออกอันนั้น
มาได้เลยจ้า
เออ
ใช่ ใช่ สั่งมาที่ก็ได้ ใช่เป็นโล
กล้วยหอมพี่น้อง ลูกใหญ่อีหลีเด้
กาบ่ได้ย่างเด้อ
ป๊าดโธ่ ลูกใหญ่คักอีหลีเด้
เพราะว่า
เจ้าอย่าฉีกติล่ะ
งัวมันกิน คันบ่ห่อไว้กับงัวมันกิน
พุ เบิ่งในต้นนั่นนะ ลมมาเมื่อกี้นี่
เออ
หลุดเลยจากอันตัวนี้
เราต้องหาอันมานำนี่ เพราะฉะนั้นยันงัวมันจ้องอีก อุ้ย สุกเลยเนาะอันนี้นะ
มันแตกแล้ว มันโพดแล้ว มันเบี่ยงเกินไปแล้ว เนี่ย
โอ้ มันแตะเนาะ เขาก็เดี๋ยวมันอันนั้นสุก
มันโพดไง
อะไรนะ
มันโพดไง โพดนะได้โพดจนแบบมันแตก มันตึงเกินไป เห็นไหมนะทุกคน โอ้ ไป อุ้ย ตัดกล้วยเลยเด้อทุกคน เนื่องจากว่าฝนตกแฮง
มันตึงแล้ว
มันตึงจนแตก <laughs> หาเว้า ที่จริงนะกล้วยเพิ่นมันตึงจนมันสิสุกแล้ว
มันจนสุกแล้ว รอบนี้ไผเอาเนี่ย
ยังไม่มีใครเอา
โอ้ย อ้าย ถึงหน่อยหนึ่ง
ถ้าไม่มีใครเอาเราก็ขายเหมือนไอ้แขกไง ป๊าด ลูกใหญ่คักอีหลีนะเฮ้ย นะ เห็นบ่มันแตกนะ เสียหายหลายแสน เอาออกซะนั่นนะ มันสุกแล้ว กินได้นั่นน่ะ ชิมดิ กินได้
มันเน่าแล้ว
ยังไม่เน่า
มันเน่าแล้ว
เน่าตรงไหน ให้เป็ด ลูกนี่ก็แตกแล้วนะ
อุ๊ย
โอ้ย
อุ๊ย โอ้ย กลัวเป็นขี้ลายเลย เสียดายเด้
ก็เจ้านั่นแหละ ได้จักหวีบุ
สอง สี่ หก
ข้อยว่าสิไว้ ข้อยว่าสิซื้ออันเอาผ้าแบบคือเกี่ยวนะเด้ เขาเกาะแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเอา
เอาไว้กินซะ ตัวนี้เฮามัน
หมากงามเพิ่นว่า พี่หมากงามอยู่เทิงพี้ ปาด หวีใหญ่อีหลีหรอ
นี่สองอัน
หวีใหญ่คักอีหลี ได้จักหวี สอง สี่ ได้หกหวีหนึ่งเหรอ
เอา ก็มันหกหวี
ลูกใหญ่งามอีหลีพี่น้อง เฮ็ดอุลาดลาดอยู่
ตัวนี้นะข้อยปาดแจ๊ดแล้ว มีแต่เอาไว้โลด
อันเลอ นี่มันแตกนะ บ้ามันเบ่งนะ
มันเบ่งโพดแล้วมันแตกแล้วทุกคนเลยพวกนี้ผู้ แตกเบิดละ เอาบ่มาสังเกตเบิ่ง
อันนี้ขายได้ อันนี้ก็ขายได้ ขายได้หมดเลย ไป ไปเลาะเบิ่งข้าวทางหลังพี่น้อง ตัดกล้วยแล้วแล้วก็ได้ ตัดกล้วยแล้วแล้วพี่น้อง มาค้ำกล้วย เบิ่งแหน่ เกือบหัก กล้วยใหญ่ข่อย ตัวนี้ เพราะว่าอัน อู้ ลมแฮง ลมแฮงอีหลีพี่น้อง จนได้อัน ถามว่าค้ำบ่ ตอนนั้นก็ค้ำอยู่พี่น้อง แต่ว่า แบบว่าค้ำแบบอันนี้นะ แต่ว่ามันเอียงไปทางพู้น เกือบแม่นลงพี่น้อง ตะกี้น่ะเอาไม้ตัวนี้ค้ำใส่เครือมัน มันบ่อยู่ แล้วก็เลยค้ำใส่เครือมันขึ้นไปนี่เลยซะ เนาะทุกคน กล้วยอันนี้มันต้องหาแนวค้ำพี่น้อง สั่นแล้วบ่ได้ ตัวนี้ตัดออกแล้วทุกคน แต่ต้นนั้นบ่อยากงาม จักมันเป็นหยัง มันอยากตายบ่เลยนะได้ ไป สิพาไปเบิ่งข้าวทางหลังก่อน เป็นจังได๋พี่น้องเอ้ย ข้าวก็ได้ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้านี่ก็บ่งามพี่น้อง เนื่องจากว่ามันเปื้อน มันแฉะเกินไป มันอัน แบบว่ามันชุ่มอะนะทุกคน มันชุ่มเกินไปอะ เฮ้อ หยังนะ เว้าหยังก็เดี๋ยวจะเว้านำข่อย นี่เฮ้ย เท้า ขอดินนำแม่ใหญ่วง แล้วก็เทจวก เทจวกเขานี่ นี่ เนาะ
มันบอกไก่ตาบอด
โอ้ย ไก่ตาบอดก็สิให้ข่อยต้ม
ไก่อันนั้นเตะมันก็ละ
บ่ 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 ที่ขอดินนำแม่ใหญ่วงนี่แหละพี่น้อง ใส่คอกเป็ดคอกไก่ จ๊ะเอ๋ ยังอยู่ไหม อู้ ทางล่างก็เกือบล่มเด้อน้ำ สวนตัวนี้ก็ล่มหน่อยหนึ่ง นี่ โพดโพ เอาเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศฟ้าหลังฝนไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้ำกะบ่ได้กอดกกเป้าได้อพี่น้อง กอดต้นมะฮุ่ง <laughs> ไปแล้วนะพี่น้องเนาะ ตัดต้นกล้วย ค้ำกล้วย เออ แล้วก็นี่แหละ <sighs> ฝนเอ้ย โพดโพ
นี่ก็มันซ้ำเสมอซ้ำ